เว็บ ผมมี รูปนี้ อาจารย์ท่านใด พอจะอธิบายได้ไหมครับมันหมายความว่าอะไร มีรูปคนยืนอยู่ มีตัว CC มีเครื่องหมาย dollar sign ขีดค่า แล้วก็มีเครื่องหมายลูกศรชี้กลับ มีท่านใดพอจะคุ้นเครื่องหมายนี้ไหมครับ ยังไม่คุ้นโอเคดีเลยไม่คุ้นนี่แหละผมจะได้มีเรื่องพูดถ้าคุ้นแล้วผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรนะครับโอเคครับเยี่ยมเลยดังนั้นท่านอาจารย์ครับขออนุญาตใช้เวลานะครับหลังจากนี้พาอาจารย์ไปดู เมนูต่อไปนะครับหน้าต่อไปหน้าที่เป็นชื่อผม ผมอยู่ที่ศรีปทุมนะครับหน้าที่ผมคือผลักดันด้าน e-learning ที่มหาลัย ผมเป็นคนที่ฝักใฝ่เรื่อง Creative Commons มากๆเลย นั่นคือสิ่งที่ผมจะนำเสนอขณะที่ผมซื้อคือ Creative Commons เป็นมูลนิธิ นะครับมูลนิธิ เพื่อการศึกษาเขารณรงค์ให้ คนทั่วโลกรู้จักเอาสื่อการสอนมาแบ่งปันกันอย่างถูกต้องนะครับไม่ละเมิดลิขสิทธิ์นะครับเขาก็ต้องการเงินสนับสนุนนะครับอันนี้ผมก็อุดหนุนเข้าไปนะครับซื้อเสื้อซื้อหมวกซื้อถุงมานะครับเพราะผมเชื่อว่าถ้าเราให้ นะครับ สิ่งที่ได้กลับมามันมีค่ามากกว่าสิ่งที่เราให้แน่นอนโดยเฉพาะเรื่องการศึกษานะครับผมเข้าใจว่าพวกเราก็คิดเหมือนกันนะครับทีนี้เวลาจะให้ มันจะมีหน้าต่อไปครับที่ผมสร้างข้อมูลไว้ หน้าที่เขียนว่าตัว C ตัว C ตัวเดียวนะครับท่านอาจารย์ครับ ขออนุญาตพาอาจารย์ไปดูตัว C ตัวเดียวนิดนึงนะครับ ท่านอาจารย์ครับตัว C ตัวเดียวเนี่ย อุ้ย ตัว C ตัวเดียวเนี่ยอย่างนี้เลยนะครับ เป็นสิ่งที่น่ากลัวมาก C ตัวเดียวเนี่ย มันจะมาจากคำว่า copyright สิทธิในการทำผลงาน copyright นะครับหรือ all rights reserved คือสงวนสิทธิทุกประเภท สื่อการสอนไม่ว่าจะเป็นของเราเองหรือเป็นของคนอื่น ถ้าเกิดว่าเรามีแพรคำนี้เข้าไป ถ้าเป็นของเราเองนะครับนั่นก็หมายถึงว่า เราไม่ยอมให้คนอื่นนำไปใช้ ไม่ว่าจะแบบไหนแบบหนึ่ง ยกเว้นขออนุญาตเราอย่างเป็นทางการก่อนและเราต้องอนุญาตเขา เหมือนกันถ้าจะไปเจอหนังสือตำรา สื่อการสอนรูปภาพที่มีการประกาศสิทธิ์อย่างนี้ไว้แล้วท่านอาจารย์ไปเอาเขามาใช้ตรงๆอาจารย์อาจจะเจอปัญหาที่น่ากลัวอย่างยิ่งที่สุดในชีวิตเพราะว่า ความผิดที่อาจารย์ทำ ทางแพ่งแน่ๆไม่ว่าจะตั้งใจละเมิดทางตรงหรืออาจารย์จะไม่ตั้งใจละเมิดแต่ละเมิดไปแล้วนั่นคือเรียกว่าทางอ้อม กฎหมายคุ้มครองเจ้าของสิทธิ์ทั้งทางตรงทางอ้อมเราไม่มีสิทธิ์ไปเถียงว่าเราไม่ทราบ อันนี้ไม่มีสิทธิ์เลยนะครับแล้วก็ค่าปรับก็หลายหมื่นเริ่มตั้งแต่ 10,000 บาทถ้าเป็นทางอ้อมถ้าก๊อปปี้ตรงๆเริ่มตั้งแต่ 20,000 บาทและยังไม่รวมจำคุก นะครับ มีตัวอย่างเยอะนะครับมีบางมหาลัยมหาลัยรัฐใหญ่มาก ทำสื่อการสอนไปเอาฟอนต์ที่คิดว่าใช้ฟรีมาใช้ เจ้าของสื่อการสอนเห็นผู้ฟ้องทันทีเลยครับอาจารย์เป็นจำเลยที่1มหาลัยเป็นจำเลยที่2ฟ้องอาจารย์ก่อนนะครับฟอนต์ละ 30,000 บาทต่อการใช้งาน1ครั้ง อาจารย์ครับเงินเดือนอาจารย์เป็นคนไทยเลย 30,000 บาทนี่ ผมน้ำตาไหลเลยนะเฮ้ยไม่สามารถนะครับดังนั้นอาจารย์อยากให้เอาแวร์ถึงเรื่องลิขสิทธิ์ไว้นะครับตัว C ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบไหนครับท่านอาจารย์ครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบไหนนะครับเขาไม่จำเป็นต้องเขียนตัว C แบบเป๊ะๆอย่างที่ผมโชว์ท่านอาจารย์นะครับจะแบบไหนก็ตามเนี่ย คือการสงวนสิทธิ์จะเป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษภาษาจีนถ้าเขามีความประสงค์ในการแสดงสิทธิ์ ด้วยวิธีใดวิธีหนึ่งนั่นคือเขาสงวนสิทธิ์ไว้แล้ว แล้วก็ ผมมีรวมเว็บลิงก์นะครับกฎหมายลิขสิทธิ์ไทย พระราชบัญญัติลิขสิทธิ์ของเว็บของ Microsoft ซึ่งอันนี้ดีมาก ข้อมูลนิดเดียวเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับที่ผมเข้าไปดู มันจะมีข้อมูลบอกว่า นี่ครับลิขสิทธิ์คืออะไรเอาแบบง่ายๆนะครับการได้มาซึ่งลิขสิทธิ์คืออะไรนะครับอยากให้ดูนิดนึงนะลิขสิทธิ์เกิดขึ้นทันทีนับแต่ที่เราได้รังสรรค์ผลงานอาจารย์ทำสื่อการสอนที่เป็น PowerPoint เสร็จปุ๊บถ้าทุกอย่างเป็นของอาจารย์เองอาจารย์สามารถปัก คำว่าสงวนสิทธิ์ไว้บนสไลด์แรกและนั่นคือสงวนสิทธิ์ทั้งสไลด์ใครเอาไปละเมิดไม่ได้ถ้าอาจารย์พบอาจารย์มีสิทธิ์ฟ้อง นะครับแล้วสิทธิ์คุ้มครองจนกระทั่งอาจารย์เสียชีวิตบวกอีก50 ปี นะครับลูกหลานอาจารย์เอาไปฟ้องต่อได้ด้วย อันนี้เป็นสิทธิ์อัตโนมัติดังนั้นจึงไม่แปลกใจเลยทำไมค่ายเพลงเห็นไหมฟ้องกันอุตลุดเลยเพราะมันเป็นวิธีการ สร้างรายได้วิธีหนึ่งอันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับมีประเทศไทยมีพระราชบัญญัติคุ้มครองตรงนี้อย่างชัดเจนนะครับเราค่อนข้างจะ advance มากๆผมเดือนหน้าจะไปบรรยายเรื่องนี้ที่เกาหลีด้วยนะครับแล้วผมก็ทำเชิงเปรียบเทียบในกลุ่มประเทศอาเซียน ผมพบว่าประเทศไทยมีกฎหมายคุ้มครองด้านนี้ก่อนใครเพื่อนมานานมากเลยด้วยไม่น่าเชื่อเลย เรื่องลิขสิทธิ์ประเทศไทยถือว่ามีกฎหมายนำหน้าส่วนการปฏิบัติ เราก็อยู่ Tier 2 Watch List ของอเมริกาอาจารย์คงรู้เราละเมิดเก่งมากๆนะครับอันนี้ก็ต้องค่อยๆปรับประเทศไปแต่ว่าในฐานะผู้สอนเราต้องเข้าใจตรงนี้นะครับผมเรียนอาจารย์ไปว่าการละเมิดลิขสิทธิ์มีแบบโดยตรงแล้วก็ โดยอ้อมนะครับ อาจารย์เรามาดูตรงนี้ได้ ดังนั้นอาจารย์จะบอกไม่ได้ว่า ไม่รู้ว่าละเมิด นะครับ อันนี้จะไม่ใช่ข้ออ้างเด็ดขาด ถ้าเราเอาไปใช้ แล้วเขาพบ แล้วเราก็จะต้อง เข้าใจตรงนี้มันมีบทลงโทษ ผมคงไม่ใช้เวลาไปอธิบายบทลงโทษในตอนนี้นะครับ เพราะว่าข้อมูลเรื่องบทลงโทษมันก็เยอะนะครับ แล้วก็ไม่อยากให้เราต้องไปอยู่ในลูปของบทลงโทษ ผมมีข้อมูลอีกเยอะเลยนะฮะก็จะฝากอาจารย์ไปดูทีหลังได้ แต่สิ่งที่ผมอยากจะเน้นวันนี้ครับท่านอาจารย์ครับ คือในเว็บของผมที่เป็นหน้าที่เขียนว่า CC CC นะครับ อาจารย์ไปหน้าที่เขียนว่า CC นะครับ CC คือ หน้านี้ครับท่านอาจารย์ครับ Creative Commons Creative Commons คำว่า Creative แปลว่าความคิดสร้างสรรค์ Commons แปลว่าทั่วๆไปเอาง่ายๆก่อนนะครับ Creative Commons นี้ย่ออย่างเป็นทางการว่า CC อย่างที่ผมได้เรียนให้อาจารย์เห็นบนหน้าจอ CC เป็นกฎหมาย ที่มีผลบังคับใช้ในหลายประเทศแทบจะทุกประเทศทั่วโลก ประเทศไทยนะครับมีการใช้งาน CC มานานมากแล้ว นะครับ แล้วก็ CC นี่เป็นอะไรที่พิเศษมาก ในรูปที่ผมมีไว้บนหน้าจอเดี๋ยวผมจะขยายให้ท่านอาจารย์ดูนะครับ หรือท่านอาจารย์ดูในอุปกรณ์ของอาจารย์ก็จะเห็นนะครับ ตัว CC ตัวนี้นะครับ ก็จะมี3 layer ในการประกาศสิทธิ์นะครับ อันที่หนึ่งคืออันบนสุดนี้นะครับ legal code legal code คือมันมีผลทางกฎหมาย นะครับดังนั้นกฎหมายประเทศไทยยอมรับสัญลักษณ์ทุกอย่างที่ผมกำลังจะเรียนเสนออาจารย์ ต่อไปครับ human readable คือมนุษย์อย่างพวกเรามองไปก็เข้าใจว่ามันหมายถึงอะไร มันสงวนสิทธิ์อย่างไรนะครับ และสุดท้ายคือ machine readable สีฟ้า machine readable คือถ้าอาจารย์ใช้ Google สืบค้นข้อมูลใช้ Bing ใช้ Yahoo เดี๋ยวนี้ระบบสืบค้นข้อมูลของ Google ของ Bing ของ Yahoo มันจะเริ่มอ่านเอกสารของเราได้ สมมติว่าถ้าอาจารย์มี PowerPoint แล้วปัก ลิขสิทธิ์แบบ Creative Commons เข้าไปนะครับ มันมีโอกาสที่ ระบบ Search Engine จะสามารถเข้าไปอ่านตรงนั้นได้ด้วย มันจะ detect ได้ว่ามันมีโลโก้นี้อยู่หรือมีการประกาศสิทธิ์อย่างนี้อยู่นะครับ ถึงจะไม่100%แต่มันก็เป็น Machine Readable ดังนั้นตรงนี้ครับ ปัจจัยสามอันนี้ไม่ว่าจะเป็น legal code ไม่ว่าจะเป็น human readable หรือไม่ว่าจะเป็น machine readable นะครับ ทุกอย่าง มันเกิดไว้เพื่อ ให้เราเอาไปใช้งานได้อย่างสบายใจนะครับ